นี่ว้ายเสร็จปุ๊บมาปั๊บเนาะ มุนนี่โอเคเลยเนี่ย โอ้ ขอเจอได้มื้อนี้ตำถั่วได้ตำบักถั่วนี่ มีไอ้ ใส่อั่วพร้อม นี่ใส่อั่วบักแซ่บๆเลยบักนัวๆเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับมีเรื่องเล่าที่จะเล่าให้ฟัง ขี่เลิกงานวันนี้เลิกงานมา 6:20 อยากกินตำบักถั่วเนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิ เฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย มันมืดแล้ว แต่อยากแห้งโอ้อยากแห้ง พ่อแม่พี่น้องซอยแหน่ข่อยเฮ็ดจั่งใดต้องเสกกินมันบ่ <laughs> มื้อนี้ข่อยมาเสกบักฮุ่งให้ ตำบักถั่วให้เบิ่ง ว่าเขาเสกจั่งใดข่อยจมม่วนเด้อ1 2 3ปิ้วอัน มาแล้วเห็นบ่ครับนี่โอ้ยเงี้ยเห็นบ่ นะครับ นี่ว้ายเสร็จปุ๊บมาปั๊บเนาะ มุนนี่โอเคเลยเนี่ย โอ้ ขอเจอได้มื้อนี้ตำถั่วได้ตำบักถั่วนี่ มีไอ้ ใส่อั่วพร้อม นี่ใส่อั่วบักแซ่บๆเลยบักนัวๆเลย สมคำอยากครับ แซ่บหลาย มีหอดขิง อยากหู้แล้วร้านไหนเนี่ยเสร็จพิซซ่ามั้งฮะ ชัวร์ ใส่อัวแบบไงนะ ช่วยนะ ช่วยน้ำ มีหอด แซ่บจน โอ้ฟินหลาย บอกซื้อซะมันเข้ากันหลายนะครับเนี่ยผู้ใดบ่เคยลองเนี่ยไปลองเด้อ ตำบักถั่วใส่ไส้อั่ว บักง่ายๆเนี่ย กับผักแก้มเด้อ บักนี่แห้งหวานข้างเนี่ยหวานจ่วยๆเลยเนี่ย ใส่เลยเด้อ แซ่บจนได้ยืนกินเนาะ โอ้แซ่บหลายแฮง ส่ำนี้ล่ะอิ่มแล้ว เบียร์แล้วไหมเบียร์ก็ว่างเนาะ โอ้ ว่างแล้วเนาะ เอาส่ำนี้เด้อครับฝากช่องเลยเด้อ ช่องหยังว่าจื้อก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ช่องพากินพาเที่ยวเก๋ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ